สวัสดีครับ ผมนายศิวกรบุญศรีชานะครับหรือเอิร์ลี่นะครับ Coffee Specialist จาก UCC K2 นะครับวันนี้เอิญก็จะมาสอนนะครับการใช้งานเครื่องชง Fully Auto นะครับจาก Kalerm รุ่น 2601 Pro นะครับว่ามีวิธีการใช้งานหรือการ setting อย่างไรบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเค อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับว่าใน 1 กล่องมีอะไรให้เราบ้างนะครับอย่างแรกก็คือตัวเครื่องชงกาแฟนะครับนะอย่างที่ 2 ก็คือกล่องเก็บกากกาแฟนะครับนะที่มาพร้อมกับถังน้ำทิ้งนะครับนะแล้วก็อย่างที่3นะครับนะก็คือตัวหัวจ่ายโฟมนมนะครับ แล้วก็ อย่างที่4นะครับจะเป็นในส่วนของสายนมนะครับที่จะมาพร้อมกับตัวเครื่องนะฮะแล้วก็อย่างที่5นะครับจะเป็นในส่วนของถังเก็บน้ำนะครับนะที่สามารถถอดออกมานะครับเติมหรือทำความสะอาดได้นะครับมีขนาดความจุอยู่ที่ 1.8 ลิตรนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งการใช้งานครั้งแรกกันว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกก่อนเลยมาดูที่หัวปลั๊กของเครื่องชงนะครับอันนี้จะเป็นแบบ3ขาแล้วนะครับสามารถเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยขั้นตอนที่2นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของหัวจ่ายนมนะครับที่จะเป็นสายแยกนะครับซึ่งในการเริ่มใช้งานก็คือนำสายเสียบเข้ากับหัวจ่ายนมนะครับแล้วก็ประกอบเข้าหัวชงนะครับให้เข้าล็อก นะฮะหลังจากนั้นนะครับนะก่อนทำการเปิดเครื่องให้ทำการเติมน้ำในแท้งน้ำก่อนนะครับอันนี้เราจะเติมน้ำนะครับซึ่งแถบด้านข้างของตัวเครื่องนะครับจะสามารถบ่งบอกถึงระดับน้ำที่เราเติมลงไปในตัวเครื่องได้นะครับซึ่งด้านในจะมีเซ็นเซอร์อยู่ถ้าน้ำต่ำกว่าเซ็นเซอร์นะครับตัวเครื่องจะแจ้งฟ้องว่าน้ำหมด หลังจากเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะทำการใส่เมล็ดกาแฟลงไปในโถนะครับบรรจุเมล็ดกาแฟซึ่งสามารถจุได้ถึง750กรัม หลังจากนั้นนะครับทำการเปิดสวิตช์เครื่องนะครับโดยการกดปุ่มด้านหน้าตรงนี้1ครั้งนะครับเครื่องจะทำการ reboot และต้มน้ำร้อนซึ่งใช้เวลาในการพักรอประมาณ1นาทีครึ่งถึง2นาทีเมื่อเครื่องตัวนี้นะครับต้มน้ำร้อนพร้อมใช้งานนะครับบนหน้าจอก็จะแสดงตัวหนังสือขึ้นมานะครับนะว่าร้อนพร้อมใช้งานคราวนี้นะครับเรามาดูเรื่องของวิธีการใช้งานเครื่องกันบ้างนะครับซึ่งสังเกตบนหน้าจอบนตัวเครื่องนะครับจะเป็นระบบแบบปุ่มสัมผัสนะครับที่มีให้เลือกทั้งหมด6ปุ่มหรือ6เมนูด้วยกันนะครับซึ่งไล่จากกาแฟดำเอสเปรสโซ่ก่อนนะครับ2คืออเมริกาโน่นะครับ3คือ hot water นะครับหรือน้ำร้อน4นะด้านขวามือนี้จะเป็นคาปูชิโน่นะครับ5จะเป็นลาเต้และก็6สุดท้ายจะเป็นน้ำนมและโฟมนมซึ่งคราวนี้นะครับโปรแกรมเราสามารถเซตโปรแกรมล่วงหน้าไว้ได้นะครับซึ่งตัวนี้จะสาธิตการชงเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ร้อนก่อนนะครับก็คือสามารถนำแก้วกาแฟมาลองนะครับที่หัวจ่ายนะครับแล้วกดสวิตช์ชงได้เลย นะฮะซึ่งเครื่องก็จะทำการ run ตามโปรแกรมนะครับตามที่ setting ไว้ คราวนี้นะครับตัวเครื่องยังสามารถทำเมนูอื่นๆที่สามารถผสมเครื่องดื่มนะครับจากตัวเครื่องให้เราเลยตามรายการเมนูอย่างเช่นอเมริกาโน่ร้อนนะครับ ที่สามารถชงกาแฟแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะครับจากเครื่องให้เราได้เลย สำหรับการทำเมนูกาแฟนมนะครับนะสิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มก็คือต้องมีนมนะครับนะที่เป็นแกลลอนหรือใส่ภาชนะบรรจุนมมาแล้วนะครับ นะหลังจากนั้นนำปลายสายท่อนมนะครับที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับจุ่มลงไป หลังจากนั้นนะครับก็แค่กดสั่งเมนูที่มีส่วนผสมของนมได้เลย นะครับ อย่างคาปูชิโน่นะครับก็จะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมกับโฟมนมนะครับก็สามารถกดเมนูคาปูชิโน่ได้เลย นะครับเมื่อจบการชงทุกครั้งนะครับผงกาแฟที่ผ่านการชงเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะถูกนะครับดีดลงมาในกล่องเก็บกากกาแฟซึ่งกล่องเก็บกากกาแฟนี้สามารถจุก้อนกาแฟได้เยอะนะครับแต่ตัวเครื่องจะจับนะครับแจ้งเตือนผงกาแฟเต็มทุกๆ 35-40 ก้อนนะครับที่จะแจ้งเตือนบนหน้าจอนะฮะซึ่งให้เราสังเกตว่ากากกาแฟนั้นเต็มแล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่เต็มก็สามารถกด cancel ด้วยการกดปุ่มตรงกลางนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานต่อได้แต่ถ้าเต็มแล้วแนะนำให้นำผงกาแฟหรือกากกาแฟไปเททิ้งก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มการใช้งาน เช่นเดียวกันกับถาดน้ำทิ้งนะครับนะที่จะสามารถจุได้ถึง 1.5 ลิตรนะครับซึ่งถ้ามีปริมาณนะครับใกล้เต็มหรือครบตามจำนวนการใช้งานของตัวเครื่องจะแจ้งเตือนบนหน้าจอเช่นเดียวกันให้นำน้ำไปทิ้งก่อนที่จะเริ่มการใช้งานครั้งต่อไปนะครับและสำหรับการใช้งานระหว่างวันนะครับถ้าหัวจ่ายกาแฟนะครับหรือท่อนมไม่ได้มีการใช้งานนานๆนะครับแนะนำให้มีการกดล้างทำความสะอาดด้วยตนเองก่อนเริ่มการใช้งานอีกครั้งนะครับโดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับโดยเวลากดแล้วเครื่องจะทำการทำความสะอาดแบบเมนวลนะครับที่จะเป็นการล้างทำความสะอาดที่หัวจ่ายนะครับและสายท่อนมซึ่งเราต้องเอาท่อนมนะครับมาเสียบที่จุดพักสายบนถาดน้ำทิ้งก่อนคราวนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเครื่องชงนะครับโดยวิธีการเข้าโปรแกรมของเครื่อง 2601 นี้ก็คือการกดปุ่มนะครับนะที่เป็นตัวโลตรงกลางนี้นะครับค้างไว้ จะสามารถเข้าโปรแกรมการใช้งานหลังบ้านได้นะครับซึ่งเครื่องรุ่นนี้ก็จะมีนะครับในส่วนของโปรแกรมการใช้กาแฟบดซึ่งอันนี้สามารถใช้กาแฟบดนะครับนะที่บดเป็นผงแล้วนะครับชงด้วยเครื่องชงตามเมนูเหล่านี้ได้โดยการใส่ผงกาแฟที่อยู่ในช่องตรงกลางหลังเครื่องตรงนี้นะครับและในส่วนของการปรับด้านข้างนี้จะเป็นในส่วนของการปรับความหยาบละเอียดของเบอร์บดกาแฟนะครับที่จะปรับเลขน้อยลงผงกาแฟจะละเอียดขึ้นและเลขมากขึ้นผงกาแฟจะหยาบขึ้นซึ่งส่งผลต่อการไหลของน้ำกาแฟและรสชาติของกาแฟซึ่งสามารถปรับได้ถึง5ระดับตั้งแต่1ถึง5และสำหรับโปรแกรมที่2ที่เราจะได้ใช้งานกันนะครับคือในส่วนของการตั้งค่าเมนู นะครับที่จะเป็นการเข้าไป setting โปรแกรมการชงของแต่ละเมนูว่าต้องการปริมาณน้ำเท่าไหร่ใช้ผงกาแฟกี่กรัมนะครับนะแล้วก็ต้องการใช้น้ำนมเท่าไหร่นะซึ่งวิธีการใช้งานก็คือกดเข้าโปรแกรมแล้วก็เลือกเมนูที่ต้องการ setting สิ่งที่เราสามารถ setting ได้จะมีนะครับอย่างแรกคือความเข้มข้นนะครับที่สามารถปรับได้ถึง3ระดับนะครับ1เม็ด2เม็ด และ3เม็ดนะครับนะที่มีความหมายว่าปริมาณผงกาแฟที่จะใช้นะครับนะว่าจะใช้ผงกาแฟมากน้อยแค่ไหน นะครับไล่ตั้งแต่7กรัม10กรัมและ15กรัมนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นการตั้งปริมาณน้ำกาแฟนะครับว่าการชงกาแฟต้องการปริมาณน้ำกาแฟออกมากี่ ml นะครับหรือกี่ช็อต เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยก็แค่กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งเครื่องก็จะทำการเซฟโปรแกรมให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ เช่นเดียวกันกับการตั้งเมนูที่เป็นเมนูอเมริกาโน่แล้วก็เมนูใส่นมนะครับ ที่จะสามารถ setting ได้ในส่วนของความเข้มข้นของผงกาแฟนะครับปริมาณผงกาแฟปริมาณน้ำกาแฟ และก็ปริมาณน้ำร้อนที่จะใช้ในการผสม แต่ในส่วนของเมนูกาแฟนมนะครับ ก็สามารถตั้งปริมาณความเข้มข้นของกาแฟปริมาณน้ำกาแฟ และก็จะสามารถตั้งปริมาณของน้ำนมซึ่งหน่วยในการตั้งปริมาณน้ำนมจะวัดเป็นวินาทีนะครับว่าต้องการปริมาณน้ำนมเยอะมากน้อยแค่ไหน เมื่อเราตั้งค่าเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดนะครับเราไม่พอใจในการ setting ต่างๆของเรานะครับเราสามารถ reset ค่าการ setting กลับสู่ค่าโรงงานได้โดยการหมุนนะครับเลือกไปที่ โปรแกรม reset นะครับและกดยืนยันตรงกลางนะครับเครื่องจะทำการ reset ระบบและโปรแกรมในตัวเครื่องกลับไปสู่ค่าโรงงานให้กับเราและในตัวเครื่องนี้นะครับยังสามารถเลือกในส่วนของภาษาที่ใช้งานได้ด้วยนะครับนะโดยตัวเครื่องสามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เป็นภาษา standard ของตัวเครื่องเนาะนะฮะ และในนะครับนะโปรแกรมสุดท้ายก็คือเป็นการออกจากการ setting เพื่อให้เครื่องกลับไปสู่โหมด standby พร้อมใช้งานเหมือนเดิมเป็นไงครับการตั้งค่าไม่ยากเนาะนะครับแต่ถ้าในกรณีการชงกาแฟของเราแล้วคุณภาพรสชาตินะครับไม่ได้อย่างที่เราต้องการซึ่งกาแฟอาจจะจืดไปนะครับเราสามารถมาปรับจากเบอร์บดด้านบนได้อย่างที่บอกนะครับให้ละเอียดขึ้นคือเลขน้อยลงนะครับนะแต่ถ้ามันไหลช้าเกินไปขมเกินไปนะครับปรับให้หยาบขึ้นนะครับนะเลขมากขึ้นจากด้านบนได้เช่นเดียวกันและคราวนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการทำความสะอาดตัวเครื่องกันนะครับ ซึ่งในการทำความสะอาดนะครับเราจะเข้าโปรแกรม Cleaning กันนะครับโดยการกดปุ่มตรงกลางนะครับเพื่อเข้าโปรแกรมทำความสะอาด คราวนี้มาดูขั้นตอนการทำความสะอาดกันนะครับนะซึ่งขั้นตอนแรกในการแนะนำนะครับจะแนะนำให้ทำความสะอาดในส่วนของหัวเป่าโฟมนมก่อนนะครับ โดยการกดเข้าโปรแกรมนะครับบำรุงรักษา เลือกในส่วนของล้างหัวเป่าฟองนมนะครับ แล้วทำการกดนะครับ ปุ่มทำความสะอาดด้านล่างขวามือเพื่อเป็นการยืนยัน ตัวเครื่องจะแจ้งว่าให้เรานำสายนมนะครับ มาเสียบในถาดน้ำทิ้ง และกดยืนยันอีกหนึ่งครั้ง เครื่องจะทำความสะอาดท่อนมให้เราอัตโนมัติ เมื่อเครื่องนะครับนะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับเข้าสู่โหมด standby แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องล้างก็คือในส่วนของหัวชงกาแฟนะครับ โดยการเข้าโปรแกรมเหมือนเดิม เข้าที่บำรุงรักษานะครับ แต่คราวนี้จะหมุนเลือกโปรแกรมล้างหัวชงนะครับ และทำการกด confirm นะครับ เช่นเดียวกัน กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องจะทำการล้างอัตโนมัตินะครับ แต่ตัวเครื่องนี้นะครับ จะมีการเรียกหาน้ำยาทำความสะอาด ซึ่งอันนี้จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดเครื่องชงกาแฟนะครับ แบบเมล็ดนะครับ หรือแคปซูล ซึ่งจะเป็นผงอัดเม็ดแบบนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ 1 เม็ดต่อ 1 การล้างต่อวันนะครับ เมื่อตัวเครื่องเรียกหาเม็ดน้ำยานะครับ จะแสดงบนหน้าจอเครื่องแบบนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นการใส่เม็ดน้ำยานะครับ โดยการใส่บนช่องนะครับนะที่ใส่ผงกาแฟด้านบนตัวเครื่องนะโดยการหยอดเม็ดน้ำยา 1 เม็ดลงไปด้านใน เมื่อหยอดเม็ดน้ำยาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้นำฝาปิดที่เดิมนะครับ และกดยืนยันที่ปุ่มนะครับทำความสะอาดบนหน้าจอตัวเครื่องอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งคราวนี้เครื่องก็จะทำความสะอาดอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ระยะเวลาในการรอประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เมื่อตัวเครื่องทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่โหมด standby เหมือนเดิม และอย่างสุดท้ายนะครับในการปิดเครื่องนะครับ ก็จะเป็นการถอดอุปกรณ์ออกไปล้างทำความสะอาดนะครับ เริ่มต้นจากที่ตัวเก็บตัวโถเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ ถ้าเมล็ดกาแฟเหลือเยอะแนะนำให้เก็บเมล็ดกาแฟสดใส่ถุงฟอยล์นะครับนะบรรจุภัณฑ์ของเมล็ดกาแฟนะครับ ให้พ้นแสงแล้วก็พ้นอากาศนะครับ โดยการเก็บเข้าถุงและปิดปากให้สนิทนะครับ ส่วนที่เหลือด้านในนะครับนะแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดตัวโถนะครับ ในส่วนของคราบน้ำมันออกนะฮะหลังจากนั้นในส่วนของตัวถังน้ำนะครับนะ ตัวนี้สามารถถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ ด้วยน้ำยาล้างจานตามปกติ และเช็ดให้แห้งและประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับ สามก็คือในส่วนของหัวจ่ายนะครับ ตัวนี้นะครับนะพร้อมกับถาดน้ำทิ้ง นะที่ตัวนี้สามารถดึงออกได้นะครับ ไปล้างทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ แล้วก็ประกอบกับเข้าที่เดิม นะครับ นะและในส่วนของถาดน้ำทิ้ง และกล่องเก็บกากกาแฟก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่เราจะนำไปเททิ้งนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งประกอบกับเข้าที่เดิมเช่นเดียวกัน นะฮะ และสุดท้ายนะครับ เมื่อทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็มากดปิดสวิตช์เครื่องชงนะครับ เพื่อปิดการใช้งานได้เลย ส่วนตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้ผ้านะครับ เปียกหมาดเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องได้ตามปกตินะครับ และเช็ดซ้ำด้วยผ้าแห้งอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องมีคราบน้ำเนี่ยครับหรือเป็นรอย